มาดามหลีซัดอรรถวิชช์หลังให้สัมภาษณ์ดูถูกพลังประชารัฐน่าจะส่งคนคุณภาพมากกว่านี้ ไม่คิดว่าหน้าตาดีการศึกษาสูงจะหมิ่นเกียรติผู้หญิงขนาดนี้ เชื่อประชาชนจะไม่เลือกคนที่คิดแต่ดูถูกเพื่อให้ตัวเองดูดี เตรียมให้ฝ่ายกฎหมายตรวจสอบเข้าข่ายผิดกฎหมายเลือกตั้งหรือไม่ นางสรัลรัศมิ์ เจนจาคะ ผู้สมัครรับเลือกตั้งซ่อมสสกรุงเทพมหานครเขตหลักสี่จตุจักรพรรคพลังประชารัฐ กล่าวถึงกรณีที่นายอรรถวิชช์ สุวรรณภักดี เลขาธิการพรรคกล้าและผู้สมัครรับเลือกตั้งซ่อมสสกรุงเทพมหานครเขตหลักสี่จตุจักรพรรคกล้า ให้สัมภาษณ์ในรายการเจาะลึกทั่วไทยทางช่อง 9 ว่า พรรคพลังประชารัฐน่าจะส่งคนที่มีคุณภาพมากกว่านี้มาลงสมัครนั้นไม่ขอตอบโต้นายอรรถวิชช์ที่มาดูถูกพรรคการเมืองอื่น ดูถูกผู้สมัครจากพรรคอื่น และถือเป็นการหมิ่นเกียรติตนที่เป็นผู้หญิงอย่างมาก การพูดของนายอรรถวิชช์นอกจากจะดูหมิ่นเพศแม่แล้ว ยังดูถูกคนหลักสี่จตุจักรที่ให้การสนับสนุนพรรคพลังประชารัฐอีกด้วย นางสรัลรัศมิ์ เจนจาคะกล่าวต่อว่านายอรรถวิชช์เคยพูดว่าเราเหมือนเป็นญาติกัน แต่วันนี้กลับทำพฤติกรรมเช่นนี้ ทั้งที่นายอรรถวิชช์เป็นคนหน้าตาดีการศึกษาสูง ตระกูลใหญ่โต พอลงเลือกตั้งผู้ว่าจะแพ้ก็ออกมาโจมตี ดูถูกเหยียบหยามกันด้วยคำพูดที่ไร้ซึ่งความเป็นสุภาพบุรุษ ทั้งนี้จะให้ฝ่ายกฎหมายตรวจสอบว่าถือเป็นการทำผิดกฎหมายการเลือกตั้งในการโจมตีใส่ร้ายหรือไม่ และดำเนินคดีต่อไป และฝากไปยังนายอรรถวิชช์ว่าการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นวัดกันที่ผลงานในพื้นที่ ไม่ใช่วาทกรรมทางการเมือง หรือการดูถูกคนอื่นให้ตัวเองดูดี ขอให้ดูผลงานที่ตนทำมา และย้อนกลับไปดูตัวเองว่าเคยทำอะไรให้คนหลักสี่จตุจักรบ้าง นางสรัลรัศมิ์ เจนจาคะกล่าวในช่วงท้ายว่าคนที่ประกาศว่าเป็นนักการเมืองคุณภาพจะทำการเมืองใหม่ แต่คำพูดกลับสวนทางกับสิ่งที่กำลังทำ แถมเล่นการเมืองแบบเก่าด้วยการสาดโคลนใส่ร้ายกันแบบนี้ นี่หรือคือการเมืองที่มีคุณภาพ ดิฉันเชื่อว่าพี่น้องชาวหลักสี่จตุจักรจะเป็นผู้พิพากษานักการเมืองแบบนี้เอง และขอวิงวอนพี่น้องพ่อแม่ชาวหลักสี่จตุจักรได้แสดงพลังปกป้องเกียรติยศของคนหลักสี่จตุจักรด้วย อย่าให้นักการเมืองแบบนี้มาย่ำยีดูถูกพวกเรา
ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube มติชนทีวีโดยการสแกน QR Code ด้วยนะครับ